สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เราอยู่ที่สินชยางกูรรีสอร์ทครับ จังหวัดน่านครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะมีอะไรพิเศษบ้างครับวันนี้รีวิว รีสอร์ทอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ ก็ให้ดูบรรยากาศทางเข้ารอบนอกก่อน บรรยากาศดีช่วงเย็นๆนะครับ นะครับ มีความเป็นส่วนตัวครับ ในทางเข้ามาก็สะดวกสบายครับข้ามแม่น้ำมาเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ผู้ที่ดูแลนะครับว่าเข้ามายังไงเพราะว่าก็เพิ่งมาครั้งแรกครับให้ดูรอบๆก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาใน สินชยางกูร รีสอร์ทครับ อันนี้แสงอาจจะย้อนแสงนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วง แดดกำลังแรง อ่ามาแล้วจะไปไหนครับ จะกลับบ้านแล้วครับยังไม่ได้คุยกันเลย คุยกันก่อนได้ไหมครับ แน่นึกนึกว่าจะพาผมปั่นจักรยานไปเที่ยว อ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยไปเราไปนั่งคุยกันตรงโน้นก็ได้ไป ตรงนี้ก็จะเป็น ติดต่อห้องพักนะครับ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก ครับ โอเคครับแล้วก็มา
อ่ะสวัสดีค่ะ
พบกับผู้ที่ดูแลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้แนะนำสถานที่ตรงนี้ให้กับ เอฟ ซี ช่องอธิภัทร นนทภาได้ทราบนะครับว่าอยู่ตรงไหนและจะมาจะมายังไงครับโอเคครับ
ไออยู่บ้านไหลน่านตำบลไหลน่านอำเภอเวียงสา จังหวัดน่านค่ะ
บ้านไหลน่าน
บ้านไหลน่าน ตำบลไหลน่าน
ตำบลไหลน่าน
อำเภอเวียงสา
อำเภอเวียงสา
จังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่าน
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไร
ถึงถึงสี่แยกไฟแดงตรงมาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะสี่แยกไฟแดงที่ผมเข้ามามันต้องผ่านไฟแดงมาก่อน
อ่าตรง ค่ะถ้าแล้วเข้าเวียงสาสี่แยกไฟแดงไปตรงมาเลยค่ะ
มันมีสอง
ตรงมา
ข้ามสะพานเลี้ยวขวา
สะพาน
อ๋อ
ค่ะ
มีมีสองสะพานมีสะพานเก่ากับสะพานใหม่
สะพาน อันนี้เป็นสะพานเก่าสะพานใหม่ครับ
อันนี้สะพานเก่าค่ะที่ติดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเหนือขึ้นไปนะเป็นสะพานใหม่
สะพานเก่าเป็นข้ามแม่น้ำอะไรมาครับ
แม่น้ำน่านค่ะ
แม่น้ำน่านเนาะโอเค
ถ้าแข่งเรือก็แข่งตรงนี้ค่ะ
ผม ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อผมเห็นเขาปลูกอะไรข้างแม่น้ำนะมันเขาปลูกอะไรเป็น
ใบยาสูบค่ะแล้วก็มีข้าวโพด
อ๋อ
ที่ปลูกกันประจำ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเรา
ลงลงสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวขวาค่ะ
สะพานแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวามาอันนี้นี่เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง ราคาห้องพักสินชยางกูรรีสอร์ท บ้าน บ้านเดี่ยวคืนละห้าร้อยบาทบ้านแถว
สี่ร้อย
คืนละสี่ร้อยบาทนะโอเคครับ
ถ้าเป็นเซลล์ก็ลดอีกห้าสิบบาท
อ่าติดต่อ นางนงนภัสชวิวงศ์
นั่งโอนเงินค่ะ
โอนเงินนะโอนเงิน เดี๋ยวคุยกันตอนนิดนึง ก็ตรงนี้เราเปิดมานานยังครับรีสอร์ทตรงนี้
อ๋อได้ปีหนึ่งค่ะ
ได้ปีหนึ่ง
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่หลัง
สิบสี่ห้องค่ะ
สิบสี่ห้องที่เป็นห้องนะแล้วก็เป็นหลัง
ค่ะ เป็นเป็นห้องเป็นบ้านแถวเก้าห้อง
เก้าห้อง
บ้านเดียวห้าห้องค่ะ
บ้านเดี่ยวตรงนี้ห้าห้าหลังเนาะ
ห้าห้าหลัง ค่ะ
โอเคอากาศอากาศดีช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าก็อยากให้ แนะนำนะครับก็มาแนะนำมารีวิวนะครับสถานที่ท่องเที่ยว
ใครไม่มีที่พักอะไรก็มาพักที่เวียงสาค่ะ
ได้ครับติดต่อมาเลยโอเคติดต่อทางช่อง YouTube มาก็ได้เดี๋ยวจะส่งลิงก์ติ้งเข้ามาให้
ค่ะ ติดต่อทางไอ้เอ็นนี่ก็อยู่อะไรใช่ไหม Google นี่ก็ยัง
อ่าเข้ามาเลยครับพิมพ์ Google แล้วก็บอกสถานที่ท่องเที่ยวสินชยางชยางกูลรีสอร์ท อ่าโอเคเนาะขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปดูห้องก่อน
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง อธิภัทรนนทภาเนี่ยพี่ทั้งสองคนดูแลดีมากเลย
ค่ะ
นะครับโอเคเราจะอยู่ที่นี่สามคืนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูห้องกันครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับ อันนี้ก็เป็นห้องพัก เป็นหลังๆนะครับ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว แล้วก็ดูบรรยากาศ เป็นหลังก็ดูดีดู เป็นส่วนตัวดี เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องพักกัน ครับเราก็มาดูในห้องนะครับสะอาดสะอ้านดีเตียงนอนก็กว้างใหญ่ มีอำนวยเครื่องอำนวยความสะดวก ให้นะครับ แอร์ ก็มีตู้เย็น มีทีวีมีชั้นวาง สินชยางกูล มีโต๊ะให้นั่งทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำ โอ้สะอาดสะอ้านห้องน้ำก็กว้างใหญ่นะครับ โอเคเลย มีแบ่งโซนเป็นสัดส่วนสำหรับโซนอาบน้ำมันจะได้ไม่เปียกเนาะ แต่ผมมาพักผมก็จะชอบแบบนี้แหละ มีมีความเป็นส่วนตัวเป็นหลังๆนะครับแล้วก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้อง เป็นห้องแถว
การกินให้ให้เข้าพอดีนี้ก็คือ save มาเป็น พี ดี เอฟ แล้วใช่ไหมแปลง พี ดี เอฟ เป็น ภาพก่อนแล้วก็
มอสทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สี่หน้า
อ่า
ลูกชาย
มอสอยู่ห้องไหนลูก
อยู่ห้องสิบเอ็ดครับ
ห้องห้องมันเหมือนกันไหม
เราเข้าไปดู
กับของครูไปไปไปดูห้องที่เป็นห้องแถวดิ
เหมือนกัน
โอเคครับ ตอนนี้เราเมื่อกี้เราดูเป็นห้องเป็นหลังมานะครับ
ต่างตรงห้องน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวด้านใน
พี่พี
จ้า
นี่
<laughs>
ห้องมอส
อ่าเดี๋ยวมาดู
ห้องพี่มอส
อ๋อ ก็เหมือนกัน ไม่ไม่ได้ต่างกัน ไม่ได้ต่างกัน
เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำ
เหมือนกันเลยครับ เหมือนกัน
มาดูในห้องน้ำเนี่ยมันต่างกันตรงห้องน้ำสิมันต่างตรงกระเบื้องห้องน้ำค่ะ
ราคาก็ต่างกันนะครับ
กับการขัดสีข้างใน
ราคาต่างกัน เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะถูกกว่า
เพราะว่าไม่ได้เป็นหลังค่ะมันจะเตต่างกันของเราจะเป็นสีอ่อนค่ะโทนสีอ่อนข้างใน
อ๋อ โอเคโอเค
ขัดขัดเหมือนกัน
ต่างกันตรงสีเนาะเขาถัดเขาเรียกขัดหินขัดหรืออะไร
ค่ะ อันนี้เขาอ่าเขาเรียกว่าไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเรียกว่าสไตล์ล็อกก็คือเหมือนขัดมันนะคะขัดมันให้ขึ้นสี
อ๋อสไตล์ล็อบโอเค ก็ดูดูดีนะ
ใช่เอาสีมาทาแต่ว่า
อ๋อ
คือตามเอาสีมาผสมกับปูนนะเนาะแล้วก็ขัดมันนะคะ
อืมอืมอืม นี่นี่ตรงเนี้ย เนี่ย เข้ามาดูวิว ทักทาย เอฟ ซี หน่อย พี่คิม สวัสดีครับ เอ้า แมวใครแล้วเนี่ย ไปลูก บรรยากาศดีครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสวน ผลไม้ ตรงนี้ก็จะมีมุมกาแฟ สบายสบายเบาๆ โอเคได้ นี่ มีที่นั่งให้ ตอนนี้ก็ พา เอฟ ซี มารีวิวนะครับที่พักของเรานะครับในคืนนี้ นะครับที่สินชยางกูรรีสอร์ท อำเภอ เวียงสาจังหวัดน่านครับ โอเคครับอาจารย์พิมพ์ปิดคลิปให้หน่อย ไงครับ อ่าปิดปิดคลิปตรงนั่ง โชว์นี่โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็พาท่านผู้ชมมารีวิวที่พักในอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านกับสินชยางกูร รีสอร์ทครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันแล้วไปะอาจารย์พิมพ์เรา
ดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ให้เรามาซ่อมเองนะพี่